สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาพ้อกับ บ่าวพอเพียงครับกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัด พ่อกำนันแสงทองบ้านหนองขาม ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันจันทร์กับวัน พฤหัสครับพี่น้อง ตั้งอยู่ที่ถนนชัยภูมิคอนสวรรค์ ลาดใหญ่พี่น้อง ถ้ามาทางลาดใหญ่ก็ห่างอยู่ประมาณห้ากิโลครับเด้อมาทาง มุ่งหน้าคอนสวรรค์ครับ ครับเปิดทุกวันจันทร์กับวัน พฤหัสครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสที่ สิบห้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครับมีงัวเลี้ยงงัว ขุนงัว แม่ลูกนี่แหละครับจะพาไปเบิ้งว่าเป็นยังไงครับสถานการณ์เป็นยังไงในสถานการณ์ โรคภัยไข้เจ็บกะตอนนี้ก็เริ่มซบก็เริ่มซาไปแล้วพี่น้องเด้อเริ่มลืมไปแล้วมันบ่มีดอกเพิ่นก็ออกมารับรองให้แล้วว่า งัวไทยปลอดโรค ครับงัวไทยปลอดโรคแอนแทรกพี่น้องอย่าตื่นตระหนกครับ ให้กินให้อยู่ให้ซื้อขายคือเก่าแล้วครับก็ถ้าสุกได้ก็สุกครับพี่น้อง เอาพายเบิ่งข้างในครับผม ก็ได้อย่างมาครับผม
โอ้ยผู้น้อยว่า
เจ้
เอา
ของพ่อมา เอาพ่อมาสวัสดีครับผม กินอย่างได้เศร้าเท่นะ
มา
ข้าวเหนียวเตี้ยแต่ไม่อีกตัวเนี่ย
ได้มาสิ
โอ้ แม่สาวเท่าไหร่ขาวๆเนี่ย
คู่นี่สิบสาม
ใส่คู่ไหน
ตัวนั่นกับตัวนี้
ตัวตัวเมาแดงกับขาวนี่เตี้ย
เออ
อันนั้นเป็นแม่ลูกกันบ่
เออนั่นไม่รู้
อ๋ออันนี้สิบสาม
ฉันเอาไปทั้งไหน เอาก็มา
อืม เนี่ยตัวนี้เป็นตัวเมียตัวเนี่ยสีขาว
อืมตัวละหกพันห้า
เออ ตัวนี้ตัวนี้กับตัวแม่กันดิพ่อ
เออตัวแม่ลูก
ตัวแดงๆตัวแม่อันนี้แม่ลูกเด้เนี่ย
เออแม่ลูกคู่น่ะ
แม่ลูกคู่นั้นว่าเท่าไหร่เนี่ย
ว่าสามสอง
สามหมื่นสองพันอ๋อเปิดไว้ตัวเก่า ครับ แม่ลูกสวยๆอันนี้อันนี้สองตัวนี่ สิบสามเนาะ
เออสิบสาม
เป็นตัวแม่ตัวละหกพันห้า
อืม
พอพอมาบอกเบอร์นะ
ศูนย์ ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสอง
พอมา
พ่อมา
มาบางน้อย
อืม
กินยังไงเนี่ยเห็นเบิ้ง กินไส้กรอก
อืม
<laughs> มันเหนื่อยมันจะเศร้า
กำนันเพื่อนเราไม่กิน
<laughs> ออกมา ในหอยอาวุโสครับ แปดสิบห้าปีแล้วครับพี่น้อง เรายังว่าขายงัวอยู่ล่ะแข็งแรงครับรุ่นน่ะ แปดสิบห้าปีเราใส่แว่นตาโก้ได้เราอะ เอานี่
คือตั้งไง แต่พอหาหมื่น ถูกมันถอยหมื่นกว่า
ครับคู่นี้เพิ่นห้องไว้หมื่นสามพันตัวละหกพันห้าครับ
แม่ก็ยัง
โอ้งามของเราอยู่ด้วยครับ เจ้าของครับพ่อกับพ่อในห้อยพ่อในห้อยสวัสดีครับผม อัน เป็นแม่ลูกนี่นะ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกผู้
ลูก
โอ้ลูกแรกถึงเหรอ
เขาวางกันเหรอผม
อืมพูดลูกเขากินยาอยู่บ่ เปิดได้หมื่นหกกว่าดิ
ลูกดี
อืม หมื่นหกพัน เป็นแม่ออกสีเอิ้นสีอย่างคือว่าเงี้ยเนี่ย
เขาก็จะว่าสีดำเนอะ
สีดำสีบักตาลสุกเนาะ
แม่น
สีบักตาลสุกสูงกับประมาณร้อย ยี่สิบห้าได้อยู่เนี่ยความสูงของเขาอ่ะ
ร้อยสามสิบตุลา
อืมแม่ลูก เป็นลูกแรกเหรอวะนี่เหรอ
แม่นเพราะว่าผู้เจ้าของเขาก็วางให้
อืม พ่อเป็นเจ้าของวัวป่ะเนี่ย
แม่นครับผม
ฝากเบอร์เนาะครับเอามีเบอร์ป่ะเบอร์โทรศัพท์ให้คนอย่างแนะนำดิ
ศูนย์ แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แล้วก็หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
สี่หนึ่งเก้าสาม
สี่หนึ่งเก้าสามพ่อยังครับผม
ทองอินครับ
พ่อสองอินเนาะครับผมเอานี่ ว่าอยากได้หมื่นหกเนาะแม่ลูก โอ้วัวเนาะสองตัวตกตัวละแปดพัน
ให้พูดที่ลูกนี่
อืม
แม่น
เนี่ยลูกเขาครับลูกลูกนั่งนั่นวันนะครับเนี่ย เออเนี่ยดูลูกกล้ามเนื้อดูพุ่นละโก้ได้นะพุ่นนะ ไปแล้วเอาไปเบิ่งใกล้ๆก่อน
มันเป็นหญ้านั่นนะนี่นะ
ชิงดีได้เนาะลูกเนาะโอ้
ฝนมาหลายนะ มันเลยขี่แล้วอ่ะ มันเพิ่นเนี่ยมัน
อืม ตัวนี้เป็นตัวที่สองเป็นตัวที่สองสิพ่อ อืม
ไอ้เจ้าเขาเน่า
กำลังกินนมอยู่เนี่ยครับพี่น้อง ห้องไว้หมื่นหก ลูกดีครับลูกดี ตาเลี้ยง สอบถามเราเป็นลูกที่สองครับลูกที่สองตัวแรกงวดตัวแรกเป็นแม่ลูกแรกเป็นลูกตัวแม่ ตัวนี้กินนมเนี่ยตัวที่สอง เบื้องเรากินนมทุกคนละ ให้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มาจากโคมเนี่ย
อ๋อบ่ได้
มาโคมเดียวนี่เดียว
บ่บ่ได้มากับผมซื้อนี่แหละครับ
ซื้ออยู่นี่แล้วซื้อเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
อืมที่ขายตัวใดอ๋อ
ขออยากได้รักสาวอิดนะครับได้บ่
สองหมื่นหนึ่งพันลูกถูกลูกตัวแม่
ตัวเมียครับ
อืมลูกแรกดิฮะ
ลูกเรียกครับ
อืม ลูกก็ใหญ่แล้วเนาะแม่ก็ทำยังไง
แม่ทับได้สามเดือน
แม่ทำว่าสิครับ
ครับเราผมซื้อมาแล้วนี่แหละครับ
อืม สองหมื่นเอ็ดเนาะ แม่ทำไปสามเดือนแล้ว
ครับเปิดไว้แล้วครับ
อืมเปิดไว้ เราบอกจ่ายตังค์กันก่อนเรากำลังจ่ายตังค์กันอยู่
ตัวให้เรานั่น ก็ซื้ออยู่นี่แหละครับ
อืมเอา
ตลาดบ้านเฮาก็เป็นเพราะ ซ้ำนี่แหละครับก็เฮ็ดไป
เอา ได้ดูได้อยู่
มันเถ่าแล้วมันก็ไปหาก่อสร้างเขาก็บ่อยากจ้างแล้วล่ะ
เนาะ
ครับผม
เอาบอกเบอร์นะพ่อ
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ไม่อย่างไรเดี๋ยวเพิ่งก่อน
อ่าเบิ่งมาอยากลูกก็ยังเตียวตัวนั้นเนาะ
เบิ่งดีๆกัน ครับนี่เราเป็นสารแล้วครับ
อืม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
แปดเจ็ดเก้าสาม
แปดเจ็ดเก้าสามเนาะคุณพ่อยังครับผม
ครับ พ่ออ่อยครับ
พ่ออ่อยเนาะเอา
ครับผม
ห้องไว้สองหมื่นเอ็ด
สองหมื่นเดียดครับ
บอกบอกบอกต่อได้อยู่ตัวหนึ่ง
แต่ต่อได้บ่หลายครับต่อได้มีน้อยๆครับ
เอาไว้ใกล้ๆบนขายดิ
ครับผม
<laughs> ต่อได้อยู่จากที่ไห้บ่ไห้อีกเรื่องนึงเนาะพ่อจอยเนาะ
ครับผม
ต่อได้เบิดละจากที่ไห้บ่ไห้อีกเรื่องนึง
ครับคุยกันได้ครับ
ครับก็ต่อคุยกันได้เบิดนั่นละสมน้ำสมเนื้อ
แม่ห้างนางไม้ยังซื้อได้ถือเด้อ
เออสมน้ำสมเนื้อได้ขายเบิด
ขอมารวดพี่น้องเอ้ย
อืมโทรมาโทรมา เป็นลูกตัวแม่ทำตัวเนี่ยลูกก็ดีเด้เนี่ย
ตัวแม่ครับ
กำลังกินยาอยู่เนี่ยครับ
ลูกก็ดีแม่กะมันพร้อม
พูดล่ะแม่ก็ท้องได้สามเดือนแล้ว เนี่ยลูกเขาครับ อืมลูกก็
เห็นแล้วที่มีเสียงเขาก็สอบพี่น้องเลยมาที่ถือคักถือเนี้ยจังหวะนี่ไหม
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น
ผู้อยากขายอยู่บ้านก็สิได้ห้องได้ให้ละ
ท่ากันอยู่ไหนวะที
ครับ
มาซื้อให้แน่วะที
ตลาดพ่อค้าบ้านยังก็ซ้ำมองเห็นนี่แหละ
<laughs> นี่ลูกแท้ได้เนี่ยครับเนี่ยกินนมนี่นะครับ
ครับ บ่ได้ต้มได้ตัวกันนะครับหัวหน้าเรามาท้ายเห็นฮอด
บ้านหอดซองของเราวะที
ซื้อสารให้เห็น หรือเนี่ยมันเป็นจังได งั้นไปหาซื้อก็หาว่าฮอดตัวฮอดต้มกันมันบ่ได้ตัวได้ต้มกันได้ตามตลาดบ้านเมืองนั่นแม่นบอกหัวหน้า
แมนแมนแมน
ครับผม
ซื้อตามเนื้อผ้าตามมีนี่แหละแต่เราโอ้แม่นี่พอซื้อของเราอยู่ที่ไหนครับ
หาบ่มีเลยล่ะครับตั้งแต่เนาะ
อืม
หัวก็ได้
กินนมอยู่เนี่ย เอาโทรหาเราแล้วครับเด้ออยากได้ของเราครับผมเนี่ยสองหมื่นเอ็ดลงห้องไว้ครับต่อได้อยู่ คันบ่ไก่ก็ส่งได้อยู่เนาะพอเนาะ
ตรงได้ครับตรงได้
เออว่าได้โทรมาหากันต่อกันได้อยู่เนี่ยลูกก็ใหญ่เติบ แม่ก็สูงร้อยสามสิบหาได้แล้วครับเนี่ยลูกก็ร้อย
ได้ครับได้ได้
ลูกก็ร้อยยี่สิบขึ้นแล้วร้อยยี่สิบห้าได้แล้วลูกเนี่ยพอแม่แล้วเนี่ยเอาเดี๋ยวเบิ่งเทียบกันเนี่ย ท้องอีกสามเดือนแล้วลูกอ่ะแม่ ไม่เป็นสามหัวใจคุณบ่
ตามหัวใจผู้ใด
เนาะ
ที่วางได้อีก
<laughs> จักกี่วางได้แล้ววะที
ครับ แล้วห้องกันก็ไม่ได้ว่าห้องกัน ยากกันไกลครับห้องใกล้ๆมองขายกันรถครับ
อืมอืม ครับครับเอาครับผม
บ่ซื้อหัวกันเลย
โอ้ย ครับประเบิงคู่นี่เป็นงัวสาวสีแดงครับ โอ้ผู้ผู้แม่ครับผู้แม่ไปไหน ผู้แม่ใส่เมา อืม ตัวแม่ตัวหนึ่ง
มันว่าเอานั้นแล้วเปียกบอกบอกเขาว่าไอ้คนเด็กเขาเจ้าได้สองเดือนกว่า
ถ่ายบรรยากาศครับ
ได้กินเบียร์ใจเย็นเสยได้ในหัวหน้าเนี่ยมาซื้อเนี่ยไปในขายฮอตหมื่นดอก
สวัสดีครับผม
ครับครับครับ
ไม่อีกตัว
สองตัวครับเนี่ยสองตัวนะ
เห็นแต่ไทยนี่เดียว
ครับ
อันไทยสีเขาสีเขาคิมคิมนี่เดียว
อันนี้สิบสองห้าร้อยอีนั่นหมื่นห้าร้อย
ตัวแดงอ่ะ
ครับ
อืมแม่สาว
เก่าจังเลยว่าปึง
หืม เดี๋ยวรอต่ออีพ่อคอย
หายพ่อตัวเนี่ย
ให้เถินไปตอนไหนว่าสั้นรถ
อืม
ก็ได้อยู่ต้องขายว่าได้
คันตำเป็นตัวนั้นน่ะอีพ่อคันตำเป็นตัวแดงแดงนั้น
อืมตามมือน่ะ
ครับ
อืม
เนี่ยกูจะเสียกู
เข้าไป คือบ่ถอยมากว้าง
โอ้ยพอแล้ว
โอ้ยแต่นี่อยู่คนเดียวเราไม่ได้เป็นมาแกมเบิดเนี่ย
ๆเนี่ยคุณล่ะถอยขยับไปหน้าคุณล่ะ
จะได้แล้วในพุ่นบ้านเนี่ย
เออเดินหน้าไปเบิ่งให้คักๆได้เบียง
ฮะ
พอลงมาแล้ว
เถินแปดไปเท่าใดผมขาย
รอบแบบว่าเจ็ด
บ่เจ้าใจเท่าใด
เจ็ดสิบห้า
ผมเอาแปดพันซื้อเอาบ่
ไปบ่ได้
ฮะ บ่ซะซื้อมาแปดพันว่าฟังตรงๆแม่นหัวตำนี้ราคาตำนี้เนาะ
แม่ว่าหลังตามบ่เลย ว่าใช่แม่นอยู่ละห้า
กำลังต่อกันอยู่
กระเบื้องนี้
ไปเอาได้ไป
ฮะ
มันใจมันซ้ำแม่น
เท่าไหร่ก็คู่เนี่ยพ่อ
อยากได้สองหมื่น
อยากได้สองหมื่นเนาะเอาเอาเราห้องสองหมื่นไว้เอาครับพาอีพ่อมันก่อน หน่อยพ่อเราไข่กัน นี่เราห้องไว้สองหมื่นครับ เป็นเจ้าของเพิ่นแล้ว มีตัวแม่ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวล้มดิ
อืม เราบอกลงเอาพ่อบอกเบอร์นะ
เบอร์
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองหกสี่
สองหกสี่
สามสองสามแปด
สามสองสามแปดเราห้องไว้สองหมื่นสองตัวเนาะ
ครับผม
ต่อได้อยู่พ่อเนาะ
ใต้ดินเร็วล่ะ
ต่อได้อยู่เป็นบ่
ครับ
พ่อยังก็ชื่อพ่อยังก็
พ่อสุพจน์
พ่อสุพจน์ครับผมเอา
ครับครับ
ต่อได้อยู่ท่าน อยู่เนียนดีได้อพ่อเนาะ
เรื่องดีผู้ดีครับ
แม่เดียวเขาก็ซื้อครับ มันดีกว่าเจ้าหาไอ้
เบิ่งแม่ลูก
ลูกมันตาย มันมันแม่นลูกมันที่บอกเขารอน่ะ
บ่เขารอน
ขาข้าวเนี่ย
กำลังขายกันอยู่ครับ ขายให้เบิ้ง
แม่นั่นใส่ลูกมันน่ะ
เนี่ยได้แม่ผูกคออยู่เนี่ย
เอาว่ามันบักนี่
บ่
แม่ทีเดียวนี่บอกลูกว่านะพ่อ
ครับเนี่ยเนี่ย
ค่าเขาเนี่ยเดี๋ยวลูกตัวผู้แม่บุเนี่ย
ลูกตัวผู้
อืม ลูกที่เท่าไหร่บุเนี่ย
ลูกที่ลูก สองเนี่ยนะมั้งครับ
อืมขึ้นห้องไว้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้องไว้สองหมื่น
สองหมื่นทวนไหนวะเดี๋ยว
ครับ
แม่ลูกตัวใหญ่ๆเนาะแม่ก็ตัวร้อยสี่สิบกว่าแล้วเนี่ย
บอยบ่ว่าแล้วครับ
สี่สิบห้าได้แล้วเนี่ยเนาะ
ได้อยู่ดอก
แม่ทับยังไง
บ่รู้คือกันเด้อครับบัดนี้
อืมเนาะแต่ลูกใหญ่ดีสองหมื่นทวนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังต่อกันอยู่ครับเดี๋ยวจะถามบริษัทเจ้าของเพิ่นให้
แง่เอานั่นน่ะอีแดงนะเจ้า
ลูกมันตายแม่มันลูกมันตายเหรอ
เนี่ยครับตัวเนี้ย ตัวตัวเอาข้าวใส่คอกับตัวเนี้ยครับเราห้องไว้สองหมื่นส่วน
มนุษย์คนเนี่ย
ตัวนี้เป็น
ซื้อได้ครับเลี้ยง
เป็นนี่เป็นวัวห้างลูกนะพ่อเนาะ
แมน
เป็นห้องไว้สิบหกหาร้อยไปดิ
แมนครับเป็นห้องที่หมกหาร้อยนะ
แต่คนจะขายเท่าไหร่เนาะ
มองขายมันก็ดี
มีอยู่นั่นแหละเนาะต่อกันเอา
ร้อยกันตามพันละเดี๋ยวนี้
อืม เนี่ยครับเทียบราคาเบิ้งครับตัวนี้ของห้องไว้สิบหกห้าร้อยแล้วก็ให้กันหมื่นสามไว้แล้วถ้าให้ขายได้ ลูกตาย ลูกห่างลูกเมียห่างลูก เขาลูกออกไปครับเนี่ย
แม่จูงมาหนูผู้ใดก็ได้ใส่กันนั้น
แต่ว่าหัวเนี่ยออกก้อนเขา
เนี่ยครับตัวนี้เพิ่นห้องไว้ หมื่นหกครับแต่มีคนให้ไว้แล้วหมื่นสามยังขายบ่ได้ครับพี่น้องเทียบราคาให้เบิ้ง สูงกับประมาณร้อยสี่สิบอยู่
รถบอกตัวดินไหม
เป็นงัวลูกเอาลูกออก
เราอยู่ทั้งรถบ่แต่ว่าท่านลงรถมันเสียก็ ทำเนี่ย มึงนะครับอย่าลงนะ
เอาเบิ้งคู่นี่กำลังต่อกันอยู่ครับจะได้กันบ่
นี่ละ
กำลังกำลังกำลังต่อกันอยู่
อย่าจกถงเพียมันล้มแล้วมันลุกยาก
ต่อยได้บ่ตัวนั้นน่ะ
เท่าไหร่ไอ้
ได้
เอา
เจ้าว่าเจ็ดพัน
ว้าย
เดี๋ยวจักน้อยนี่แหละเราฟัง
ทิ
ใกล้บัดแล้ว
เนี่ยบ่ได้แต่พ่อ
คืออยู่
เอาเราเบิ้ง
เจ้าว่าก็ดีต่อขึ้นเดี๋ยวก็ดีต่อลงเลยแล้วบัดนี่
เราเบิ้งละครั้งละครั้งยี่ดังเท่าไหร่
เอาเบิ้งแล้วเห็นโพด มันเขาบ่กลมว่าเขาแปรว่า
ลูกก็งามอยู่ด้วยแหละเนาะดังเปดีอยู่ลูกเขา
เอาแต่แม่นี่ก็ได้ไปแปดพันห้าไป
อืม
เอาผมได้ยินแต่เจ้าห้องเก้าพันต่อเก้าพัน สองหมื่นเนาะ เก้าพัน
เอาครับเอา
โอ้พันจะอยู่ทั้งรถพุ่นเนาะ
เอาต่อกันอยู่ต่อกันอยู่ ติดกันอยู่ห้าร้อยเนี่ยเอาจะได้ขายอยู่ดอกดอกเนี่ย กองเชียร์กับเชียร์อยู่
ตัวนี้แปดพันห้า
เออติดกันอยู่ตัวละห้าร้อย
พากันลูกพันห้า
ตัวละห้าร้อย ผมเบิ่งแม่ค้า แม่ค้าสวัสดีครับวันนี้เบิดยังกะจี้เบิดยังเหรอ
บ่ทันได้เบิดดอกจ้า
โอ้ยยังนี่มากยังเนี่ย
บักเงี้ยว
แดงๆนี่แม่
นั่นล่ะบักเงี้ยวอ่ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องนี่
เขาเอิ้นลิ้นจี่ ลิ้นจี่ลิ้นจี่บ้านนอก
ลิ้นจี่ลิ้นจี่อีสาน หรือบักแงวเนาะ ผู้ใดเคยเห็นบ่ครับนี่บักแงวบักแงวลิ้นจี่อีสาน ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
สามห้า
ฮะ
ยี่สิบบาทค่ะ เอาวันนึงเขาว่าสามห้า
สามห้าไม่มังคุดหรือ
สามห้าอันนี้อันนี้สามห้า
อันนี้สามห้าเอออันนี้เท่าไหร่ก่อนแม่จอยถือดูแม่จอย
ยี่สิบบาทค่ะยี่สิบบาท
เอาท้ายน้ำเนี่ยเอออันนี้คืออย่างกับแม่จอยเนี่ยเอา
บักเงี้ยวบักเงี้ยว
บักแงวบัก
บักเงี้ยว
บักแงว
บักเงี้ยว
มันเป็นตัวผู้ตัวเมียบักแงวเนี่ย
ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย
เพราะว่ามันเป็นบักแงว
เพราะว่ามันเป็นบักเงี้ยว
แล้วเป็นตัวผู้เนาะ
แม่
<laughs> โลเท่าไหร่แม่โลเท่าไหร่
โลละยี่สิบบาทค่ะ
เออโลยี่สิบบาทซื้อโลแถมโล
ใช่
แถมจะกิโล แถ <laughs> มถุง <laughs> เอาครับ
ซื้อโลแถมโลแถมกิโล
ผลไม้ดีนะครับเนี่ย เอ่อ ครับอยู่ท้ายตลาดครับวันนี้ก็จะขอจบคลิป ตลาดนัดบ้าน หนองขามพ่อกำนันแสงทองไว้สมีนะพี่น้องเด้อกับ ผู้สาวน้อยควายน้อยเกียกตมตัวนี้พี่น้องเนี่ยเบิ้ง ได้ขายกันบ่บุญนะตัวนั้นนะไม่ ได้กันบ่หูยาวนะ บ่ลงกันดีพ่อแม่ลูกอ่ะ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม